สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติคามิโคจิกันค่ะ จะพาทุกคนนะคะไปเดินสะพานกับป่าจุดเช็คอินยอดฮิตที่คนไปคามิโคจิจะต้องไปถ่ายกันนะคะ ตอนนี้ก็คือเรากำลังเดินเท้าเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปในอุทยานนะคะ ก็จะมีป้ายบอกทางตลอดเลย แล้วก็อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะพอดีเลยนะคะ ไม่ได้เย็นไปแล้วก็ไม่ได้ร้อนไป คือเราไปช่วงเดือนพฤษภาคมกลางๆเดือนแล้วแหละ จะเป็นช่วงหลัง Golden Week ไปแล้วค่ะ นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นก็จะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะจะมาเที่ยวกันที่คามิโคจิค่ะ จะต้องศึกษาช่วงเวลาเปิดและปิดของอุทยานนะคะ แล้วก็แมปของอุทยานสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำในอุทยานค่ะ อย่างช่วงที่เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวมาเดินทางได้นะคะ หรือว่าเดินเขากันเนี่ยก็จะเป็นช่วงตั้งแต่ 17 เมษายนจนถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ จะไม่เปิดหลังจาก 15 พฤศจิกายนเป็นต้นไป เพราะว่าช่วงนี้นะคะจะเป็นหน้าหนาวแล้วก็หิมะจะตกหนักนะคะ มันจะมีปัญหาเรื่องความปลอดภัยค่ะ เขาก็เลยจะเป็นช่วงปิดให้ธรรมชาติได้ฟื้นฟูนะคะ แล้วก็จะเปิดอีกทีค่ะ ก็เป็นช่วงเดือนเมษายนไปเลยค่ะ ช่วงเวลายอดฮิตนะคะ ที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวญี่ปุ่น แล้วก็ชาวต่างชาติจะมาเที่ยวกันที่คามิโคจิค่ะ ก็จะเป็นช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ช่วงเดือนตุลาเป็นต้นไปค่ะ มาที่นี่แล้วนะคะ ก็ห้ามพลาดร้านอาหารแล้วก็ร้านขายของฝากค่ะ ซึ่งมีทั้งสองฝั่งเลยนะ ฝั่งที่ต้องข้ามสะพานกับป่าแล้วก็ฝั่งที่เป็นท่ารถนะคะ ร้านมันหวานของที่นี่นะคะ ก็จะไม่ได้เปิดทุกวันค่ะ ก็อาจจะต้องรุ้นนะคะ ว่าวันที่เราไปเนี่ยเปิดหรือเปล่า แล้วก็เขาก็จะมีร้านราเมงข้าวหน้าปลาไหลข้าวหน้าแซลมอนซาลาเปาอย่างเงี้ยค่ะ สามารถซื้อทานได้เลยค่ะ โอ้ซื้อของฝากไหม
เฮ้ย นี่ก็น่ารัก <laughs> แม่ตลกมากเลยเหมือนโดนตากแห้งไงไม่รู้
อันนี้จะเป็นกระดิ่งค่ะที่เขาจะมาซื้อกันแล้วก็ไปเดินป่านะคะ ของฝากที่นี่ก็คือจะหลากหลายมากเลยค่ะ มีทั้งของกินของใช้เครื่องเขียนตุ๊กตากระดงกระดิ่งก็คือเยอะมากเลยค่ะ ก็สามารถเดินซื้อได้อย่างเพลินๆเลยนะ เดินเล่นตรงของฝากแล้วก็ของกินเสร็จแล้วนะคะ แป้งจะพาทุกคนค่ะ ไปยืนถ่ายรูปสวยๆนะคะ ฝั่งหนึ่งเป็นสะพานกับปะมีน้ำไหลผ่านสวยนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งค่ะ เป็นภูเขาเจแปนแอลนะคะ ก็คือสวยเลิศมาก location ดีมาก วิวดีมาก ทุกอย่างดีจริงๆค่ะ
ระวังลื่นนะแม่ เนี่ยถ่ายกับสะพานกับปะฝั่งนี้แล้วก็ เดี๋ยวคว่ำนะ <laughs> ชมวิวชมวิวหันไปฝั่งนู้น เออ ถ้านั่งได้สวย
หลังจากที่เดินเล่นที่คามิโคจิเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ไปเมืองเล็กๆ ไปเที่ยวกันต่อที่นากาโนะนะคะ ตอนนี้ก็ถึงที่นาราอินะคะ หรือว่านาราอิจูกุเป็นเมืองเก่าค่ะที่สมัยเอโดะเลย แล้วก็อยู่แถบหุบเขาคิโซะ จังหวัดนากาโนะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบบ้านหลังที่เขาคงสภาพนะ เป็นบ้านไม้สวยมากเลย ระหว่างทางสองข้างทางเนี้ยก็คือเขาจะมีบรรยากาศความเป็นญี่ปุ่นโบราณนะคะ แล้วก็มีจุดให้ถ่ายรูปได้หลายที่เลย เพราะว่ามันมีความเป็นเอกลักษณ์ของญี่ปุ่นเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเงียบสงบมากๆเลยนะคะ เราไปกันต่อเลยค่ะ พอดีต้องทำเวลานะคะ เราจะไปขึ้นภูเขาไฟฟูจิชั้น 5 ค่ะ ซึ่งจะเป็นยอดภูเขาไฟฟูจินะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ต้องนั่งรถบัสขึ้นไปนะคะ
นั่นแหละครับ ยอดภูเขาไฟฟูจิทางด้านขวาของท่าน นะฮะ
ในนี้ในร้านเนี่ยครับพอรับกระดิ่งเสร็จปุ๊บพี่เดิน
ข้างบนภูเขาไฟฟูจิชั้น 5 นะคะ สวยมากๆค่ะ มีที่ช้อปปิ้ง มีวัดนะคะ แล้วก็เราจะเห็นยอดภูเขาไฟฟูจิที่ทุกคนเห็นกันค่ะ
เรา
ก็คือไกลๆมันสวยมากเลยใช่ไหม แต่พอใกล้ๆก็คือเท่านี้ละค่ะ แล้วก็หันไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราจะกลายเป็นคนเหนือเมฆค่ะ เพราะว่าฝั่งหนึ่งก็เหมือนภาพวาดเลยค่ะ
อีก
ที่เราลอยอยู่บนเมฆรอบภูเขาไฟฟูจิค่ะ ถ่ายรูปกันที่บนภูเขาไฟฟูจิชั้น 5 เสร็จแล้วนะคะ เรามาเดินกันต่อค่ะที่ห้าง Forest Mall นะคะ แล้วก็จะไปกินบุฟเฟ่ขาปูที่โรงแรมค่ะ โรงแรมที่เราพักนะคะ อยู่ใกล้ห้าง Forest Mall เลยค่ะ ชื่อว่ายูการิโนะโมรินะคะ ที่พักเห็นวิวฟูจิซังแบบจุกๆเลยค่ะ
โอ้แม็กแฟนลูกใหญ่มาก จัง เคลิโค
ห้าง Forest Mall นะคะ ก็คือมีไดโซที่ใหญ่มาก แล้วก็ Max Value ที่ใหญ่มากค่ะ พอเราเดินกันเสร็จแล้วนะคะ ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วค่ะ เราก็ต้องกลับโรงแรมนะคะ แล้วก็ไปกินขาปูกันค่ะ โรงแรมที่นี่เขาทำสวยนะคะ สไตล์มูจิ แล้วก็ข้างในเนี่ยมีออนเซ็นด้วย และแล้วก็ถึงเวลา dinner time ของเราแล้วค่ะ ก็จะมีบุฟเฟ่ขาปูนะคะ แล้วก็มีลายบุฟเฟ่อาหารค่ะ คือที่ชอบมากคือจานของญี่ปุ่นน่ารักมากๆเลยค่ะ จะเป็นหลุมๆนะคะ ขอตัวไปทานก่อนนะ แล้วพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันต่อ เช้าวันสุดท้ายค่ะ ไปชมเทศกาลชิบะซากุระนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเลยช่วงเวลาซากุระไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าเรานะคะไปกลางเดือนพฤษภาคมค่ะ แต่ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะคะ เราได้นั่งรถบัสชมรอบภูเขาไฟฟูจินะคะ ที่มีทะเลสาบล้อมรอบค่ะ หลังจากที่เรานั่งรถไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไปชงชาญี่ปุ่นกันค่ะ
ร้อนที่ทุกท่านได้รับนะครับ เทใส่ลงไปในถ้วยชาถ้วยใหญ่ได้เลยครับสะบัดเร็วๆแรงๆได้เลย จนชาเกิดฟองครับ ใช่ครับไม่วนเป็นวงกลมนะครับสะบัดไปหน้ากับหลังไปหน้ากับหลัง สะบัดเร็วๆครับจนชาเกิดฟองยิ่งชาเกิดฟองเยอะนะครับ ชาก็จะมีกลิ่นหอมครับ ไปหน้ากับหลังไปหน้ากับหลัง ในการถือถ้วยชานะครับหยิบขึ้นมาด้วยมือขวาครับวางลงบนมือซ้ายนะครับ ใช้มือขวา
ก่อนที่เราจะกลับนะคะ เราก็แวะทานอาหารค่ะ เป็นร้านปิ้งย่างนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆภูเขาไฟฟูจิเลยค่ะด้วยความที่เรามากับทัวร์นะคะ เซตที่เราได้เนี่ยก็จะเป็นเซตหมูค่ะ เราขอตัวไปทานเก็บพลังก่อนกลับกรุงเทพนะคะ บ๊ายบาย